พี่น้องครับมาตอบคอมเมนต์นี้นะครับอยากดูพี่บังขับรถได้เลยครับเดี๋ยวพี่บังพาดูตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับอันดับแรกนะครับเราก็มาลงทะเบียนที่โรงเรียนก่อนขีดขีดเขียนเขียนเข้าสถานที่วัดสายตา ว่าเรานั้นตาบอดไหมสีเขียว สีเหลือง สีแดง สีด้านข้าง ข้างซ้าย ข้างขวา วัดการกะระยะของเราวัดนั่นวัดนี่เมื่อโอเคผ่านเรียบร้อยแล้ว เราก็มานั่งในรถครูครูที่สอนก็จะอธิบายสิ่งที่ควรรู้ให้เราฟังคร่าวๆครับ ปุ่มนี้คืออะไรน้ำฝนเปิดยังไง ดูกระจกยังไง ปรับยังไงนั่งยังไงอะไรประมาณเนี่ยครับแล้วมีตรงนี้ใช้ในสถานการณ์แบบไหน ปุ่มนี้ใช้ในสถานการณ์ยังไง วิธีการดูน้ำมันเครื่องดูสายแพรต่างๆ นานา วันนี้ที่พี่บังมาขับรถเนี่ยก็จะเป็นแบบออโต้นะครับแอะขอดักคอไว้ก่อนพอพูดถึงออโต้มันก็จะมีคนมาเม้นแน่ๆเลยประมาณแบบโอ้ยออโต้ง่ายจะตายไม่เห็นจะต้องไปฝึกเลย คนมันไม่เคยอะครับนอนๆมันก็ไม่ง่ายหรอก แล้วยิ่งพี่บังขับในกรุงเทพนะ ความยากนี้ยิ่งทวีคูณเข้าไปเลย ถ้าขับในกลางนาขับคนเดียวอะเอออันนั้นอะง่ายจริงครับ ตอนแรกก็กลัวๆเกร็งๆนะครับผมแต่เดี๋ยวแพ้ลีนาเดี๋ยวโดนลีนาล้อครับก็เลยจะต้องเก็บอาการนิดหน่อยถึงแม้จะมีเหงื่อออกบ้างก็เหอะแต่พอได้ขับจริงแล้วเฮ้ยมันสนุกมากเลยอะสนุกจนแบบเราอยากจะเหยียบให้มันมิด200ไปเลยอะครับแต่ฝันก็ต้องสลายครับเพราะว่ามีลีนาคอยควบคุมพฤติกรรมอยู่รอแพ่นกระบาลรอตบกระบาลอยู่ครับถ้าพี่บังห้าวเกินไป วันแรกที่เรียนขับรถนะครับก็ขับในสนามประมาณ 3 ชั่วโมง ก็จะมีหัดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา หัดเบรกปล่อยเบรกเบรกให้ smooth หัดเปิดไฟเลี้ยวก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าพี่บังเป็นอะไรชอบชิดซ้ายตลอดเลย พอหักตัวออกห่างจากทางซ้ายมาหน่อยก็รู้สึกว่าตัวเองนั้นน่ะกำลังคร่อมเลนอยู่ก็เลยพยายามเข้าซ้ายให้มันตรง แต่พอเข้าซ้ายเพื่อที่จะให้รู้สึกว่ามันไม่กินเลน ก็ดันจะกินฟุตบาทแทนซะงั้น แต่ถ้าว่าความจริงแล้วว่าความรู้สึกของเราว่าเรานั้นนะกำลังกินเลนขวาอยู่อ่ะมันไม่เป็นความจริงนะครับมันเป็นความรู้สึกที่เราคิดไปเองเฉยๆส่วนมากเนี่ยอาจารย์เขาก็จะเน้นย้ำว่าให้มองไกลนะอย่ามองใกล้ แล้วก็อย่าจ้องรถข้างหน้า หรือว่าทางซ้ายทางขวา อย่าจ้องเสาไฟ อย่าจ้องกรวยจราจร หรือว่าอย่าจ้องมองตอม่อหลักกิโลอะไรก็ตามนะครับอย่าไปจ้องมันเพราะว่าถ้าเรายิ่งจ้องเนี่ยเราก็จะยิ่งเข้าใกล้มันโดยที่เรานั้นน่ะไม่รู้ตัว เหมือนดังคำที่ว่าไกลที่ไหนคือใกล้ครับ วันแรกมานี่ก็เล่นเอาสักเมื่อยขาเลยครับและแล้วก็มาถึงวันที่2ครับเออลืมบอกไปวันแรกกับวันที่ 2 หรือว่าวันที่ 3 หรือว่าวันที่ 4 จนจบคลาสเรียนนะครับอาจารย์อาจจะมารับพี่บังถึงหน้าบ้านเลยจะมารับมาส่งมีบริการมารับมาส่งถึงหน้าบ้านกันเลยครับบริการรับส่งนี้จะเป็นบริการของอาจารย์เองนะครับผมอาจารย์เขาจะรับส่งทั่วกรุงเทพมหานครกันเลยครับสะดวกมากๆมาเรามาต่อกันที่วันที่2ครับเจอหน้าครูปุ๊บครูก็ให้พี่บังนั้นลงสนามจริงเลยครับเดินออกมาหน้าบ้านครูก็ให้พี่บังขับตั้งแต่หน้าบ้านเลยขับออกมาเอง โดยรถที่ครูเขาใช้เนี่ยเขาก็จะมีเบรกสำหรับครูเขามาด้วย และที่มันลุ้นก็คือซอยบ้านพี่บังเนี่ยมันไม่ได้ซอยบ้านธรรมดาดิมันเป็นซอยบ้านที่มอไซค์ข้างทางเนี่ยเยอะมากๆตอนหัดขับออกมานะเรียกได้ว่าเสียวเหลือเกินกลัวจะไปเฉี่ยวมอไซค์เขาล้มเป็นโดมิโนแต่ก็รอดมาได้ครับตัวบังนี่ลุ้นจนเกร็งตัวไปหมดส่วนลีนาก็ไม่ต้องพูดถึงครับเรียกได้ว่านั่งหลังไม่ติดเบาะกันเลยทีเดียวไม่รู้ว่าจะกลัวอะไร และวันที่ 2 นี้นะครับที่ขับออกถนนใหญ่เนี่ยก็ลุ้นในลุ้นเลยครับมีทั้งขึ้นสะพานลงสะพานพยายามขับให้อยู่ในเลนกลางเข้าไว้ แล้วก็พยายามเปลี่ยนเลนพยายามเบรกให้นิ่มนวลที่สุดมีพลาดบ้างบางครั้งก็เกือบจะไปสอยเสาไฟฟ้าเขาบ้างโชคดีที่ครูเขาช่วยเบรกให้ขับถนนจริงได้สักพักก็กลับมาเรียนในสนามโรงเรียนมาฝึกถอยหลังมาฝึกเข้าซองมาฝึกให้ขับตรงเส้นแล้วก็ทดลองหัวข้อในเวลาที่เขานั้นอาจจะสอบเราหรือเรียกได้ว่ามาซ้อมสอบนั่นแหละครับแค่วันนี้วันเดียวเนี่ยบอกได้คำเดียวเลยว่าเมื่อยขาสุดๆและแล้วก็ปิดท้ายกันด้วยไปทดลองนั่งทำข้อสอบครับข้อสอบที่ทำเนี่ยมันก็จะเป็นแบบสุ่มมาให้ทั้งหมด50ข้อนะครับก็จะหมุนเวียนกันไปพี่บังทดลองไปทั้งหมด3รอบครับผมไม่อยากจะโม้ว่าตกทั้ง3รอบเลย และแล้วก็มาถึงวันที่3ครับวันที่1กับวันที่2เนี่ยเวลาขับรถเนี่ยจะวันละประมาณ3ชั่วโมงแต่ว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันฝึกวันสุดท้ายก่อนที่จะสอบในวันพรุ่งนี้เวลาเรียนก็เลยเพิ่มเป็น4ชั่วโมงครับผมโอ้โหพี่บังเนี่ยอยากจะสบถคำหยาบออกมาด้วยกับความปวดเมื่อยแต่ก็ต้องรักษาทรงไว้ได้แต่โอ้ยนอมันเปือนมวยแท้ แล้วก็มาถึงสอบจริงวันที่4ครับผมพี่บังเนี่ยจะต้องตื่น 5:30เพราะว่าครูเนี่ยจะมารับ 6:30แน่นอนครับผมอย่างบังเนี่ยจะพลาดได้ไงพาลีนาไปด้วยเพราะว่าไม่อยากไปคนเดียวกลัวเหงาชะตากรรมของลีนาก็ไม่ต้องสืบครับผมวันนี้เนี่ยจะมีการสอบขับรถภาคปฏิบัติแล้วก็จะมีการสอบทฤษฎีรวมๆแล้วก็จะประมาณ5ชั่วโมงกว่าๆครับนั่นแหละชะตากรรมของลีนาคือจะต้องนั่งรอพี่บัง5ชั่วโมงหลังจากอบรมอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยทางโรงเรียนเขาก็จะแยกเป็น2กลุ่มครับครึ่งแรกก็จะสอบปฏิบัติก่อนไปสอบขับรถก่อนแล้วค่อยมาสอบทฤษฎีครึ่งที่2ก็จะสอบทฤษฎีก่อนแล้วค่อยไปสอบขับรถบังเนี่ยอยู่ในกลุ่มของครึ่งแรกก็คือไปสอบขับรถก่อนแล้วก็ไปสอบทฤษฎีก็มาขับรถเองโดยที่ไม่มีครูฝึกอยู่มันก็จะตื่นเต้นหน่อยๆทั้งเก่งทั้งตื่นเต้นจนแบบว่าลืมใส่เกียร์กันเลยอะครับผมอาการตอนนั้นมันก็จะเขินๆหน่อยแต่ก็ผ่านมาได้ครับสรุปแล้วก็คือสอบผ่านครับในภาคปฏิบัติต่อไปก็ไปสอบเป็นภาคทฤษฎีครับในวันที่2เนี่ยที่บังบอกไปทดลองทำก่อนตึบๆแล้วตกไป3รอบเนี่ยวันนี้วันสอบจริงครับผมทำได้คะแนนเต็ม50เลยครับผมสุดท้ายแล้วพอสอบทฤษฎีเสร็จสอบปฏิบัติเสร็จก็เรียบร้อยครับได้ใบรับรองมาอันสุดท้ายก็เหลือแค่อะไรนะลีนา
ไปรับ
ไปรับใบที่ขนส่งใช่ไหม
ไป ไปทำบัตร
นั่นแหละครับก็เหลือแค่นั้นครับสรุปก็คือสอบผ่านได้ใบขับขี่แล้วครับผมจบหลักสูตรการเรียนขับรถ15ชั่วโมงครับผม
ต่อไปสนามจริงก็คือ ขับ
ให้ลีนาขับเหมือนเดิม
ไม่
<laughs> ไม่ <laughs> เขาไม่อยากขับตัวไปขับเลย